สวัสดีครับ เชื่อว่าหลายๆ คนที่กำลังสนใจในตัวเครื่อง Boox e-Reader อาจจะยังมีข้อสงสัยว่าทำไมมันมีหลากหลายรุ่นจัง ทั้งรุ่นเล็กและก็รุ่นใหญ่ ที่จะเหมาะกับการใช้งานของตัวคุณมากที่สุด เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เรามาไขข้อสงสัยนั้นกันดีกว่าใน Boox e-Reader รุ่นไหนเหมาะกับใคร ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ให้ช่อง Hytexts Official ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร สาระความรู้เกี่ยวกับตัวเครื่อง Boox e-Reader ที่อัปเดตให้ทุกคนในทุกสัปดาห์เลยนะครับ มาเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มต้นกันได้เลย 1. เน้นอ่านการ์ตูน มาเริ่มต้นที่นักอ่านสายการ์ตูน มังงะ comics หรือว่าจะเป็น graphic novel ทั้งหมดนี้ก็ครอบคลุมทั้งหมดเลยนะครับสำหรับตัว Boox Pop Series ที่ราคาเข้าถึงง่ายมากที่สุด โดยตัวเครื่องจะมีขนาดที่กำลังพอดีมือ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป และด้วยขนาดหน้าจอที่มีขนาด 6 นิ้ว และมีน้ำหนักเพียง 170 กรัม ที่สามารถจุหนังสือได้เป็นพันๆเล่ม แต่ถ้าเพิ่มงบขึ้นมาอีกนิดนึง ก็ขยับมาเป็นตัว Nova Series ที่มีขนาดหน้าจอ 7.8 นิ้ว และมีน้ำหนัก 275 กรัม ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากจะให้เทียบกับหนังสือที่เป็นเล่มจริงๆ ขนาดก็ถือว่าเกือบจะเทียบเท่ากันเลย อีกทั้งตัวเครื่องยังมีตัวไฟ front light ที่ช่วยให้คุณรู้สึกสบายตามากๆ ในขณะที่กำลังอ่าน โดยมีให้เลือกถึง 2 โทน ได้แก่ Warm Light ไฟสีส้มอ่อน ช่วยผ่อนคลายสายตา Cold Light ไฟโทนเย็น เน้นอ่านแบบสบายๆ เอาจริงๆ ไฟทั้งสองโทนนั้นไม่จำเป็นที่จะใช้อ่านในที่มืดเสมอไป เพราะในที่ที่มีแสงสว่างมากๆ หรือว่าในสถานที่กลางแจ้ง เราก็สามารถเปิดไฟเพื่อช่วยอ่านตัวหนังสือให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ตอบโจทย์ในทุกการใช้งานจริงๆเลยนะครับ 2. เน้นอ่านนิยาย ต่อมาด้วยสำหรับใครที่ชื่นชอบในการเพิ่มเติมเสริมความสุขด้วยการอ่านตัวหนังสือแบบเพียวๆ เน้นจินตนาการถึงหน้าของตัวละครด้วยตัวเอง อย่างสายนิยายไม่ว่าจะเป็นนิยายรักโรแมนติก นิยายสืบสวน หรือแม้กระทั่งนิยายวายที่ผมเชื่อเหลือเกินเลยนะครับว่ากำลังมีหลายคนเนี่ยปลาบปลื้มกับตัวหนังสือเล่มนี้อยู่ เพราะเราคู่กัน โดยทางไฮเทคของเรานั้นก็มีขายทั้งตัวภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ ใครที่ชื่นชอบก็สามารถสั่งซื้อได้ในลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ มาเข้าเรื่องกันต่อ นั่นแหละครับ ใครที่เป็นสายนิยายตัวจริง เราก็ขอแนะนำ Boox Nova Series ที่จะมาช่วยให้ชีวิตการอ่านของคุณ ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น ด้วยขนาดหน้าจอ 7.8 นิ้ว และมีน้ำหนักเพียง 275 กรัม หน่วยความจำ 32 กิก สามารถจุหนังสือได้เป็นพันๆเล่ม และที่สำคัญตัว Boox e-Reader ในทุกรุ่น ไม่ต้องมีเน็ต ก็สามารถเปิดอ่านได้นะครับ อีกทั้งยังสามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ บน Play Store เช่น แอปอ่านหนังสือจากหลากหลายสำนักชื่อดังก็รองรับนะครับ นักอ่านหลายๆคน recommend มาเลยนะครับว่ารุ่นนี้เหมาะสำหรับอ่านนิยายจริงๆ 3. เน้นทำงาน แล้วก็มาถึงนักอ่านที่มี skill ในการวาดภาพ ออกแบบ หรือว่าจะเป็นหนุ่มสาวออฟฟิศหลายๆคนที่อยากจะทำงานไปด้วย และก็อ่านหนังสือไปด้วย โดยตัว Boox Note Series และตัว Boox Max Series นี่แหละคือคำตอบสำหรับคุณ เพราะตัวเครื่องมาพร้อมกับฟีเจอร์ทั้งการอ่านที่ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ชนิดไหนสกุลไหน เล็กหรือว่าใหญ่ บอกเลยว่ารองรับทั้งหมด อ่านเพลินอ่านง่ายไม่มีสะดุด อีกทั้งตัวเครื่องยังใช้ตัว CPU ที่มีความเร็ว แรง แตกต่างจากรุ่นขนาดเล็ก และรุ่นขนาดกลางอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ และยังพ่วงมาด้วยตัวฟีเจอร์ การทำงานแบบเต็มรูปแบบ ทั้งจดบันทึก วาดรูปออกแบบ เส้นเล็ก เส้นหนา เส้นบาง อะไรก็ได้หมด และความพิเศษเหล่านั้นก็ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับ ตัวเครื่องยังสามารถจดเอกสาร ลงบนไฟล์ PDF EPUB และเมื่อเขียนเสร็จก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi Export ไฟล์งาน ส่งต่อได้อย่างรวดเร็วทันใจสำหรับ 2 ซีรีส์นี้เขาการันตีเลยว่าครบ จบ ทุกการใช้งานเลยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการพูดถึงว่าตัว Boox e-Reader เนี่ยเหมาะกับรุ่นไหน หรือว่าเหมาะกับใคร และถ้าหากว่าใครยังมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ว่ามีงบเท่านี้ต้องรุ่นไหน หรือว่าอยากเอามาใช้งานด้านนี้ควรจะเป็นรุ่นไหนดี รวมไปถึงช่องทางการสั่งซื้อ ก็สามารถติดต่อไปที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ และสุดท้ายนะครับ หากว่าใครชื่นชอบในตัวเครื่องของ Boox e-Reader ก็อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ให้ช่อง Hytexts Official ไว้ด้วยนะครับ และก่อนจะจากกันไป ผมอยากรู้ว่าทำไมคุณถึงเลือกใช้ตัวเครื่อง Boox e-Reader สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ